ก็มาเจอผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ในตีลูกชิ้นปลาหรือตีสามรสเนี่ยครับเอาลองพูดถึงความในใจหน่อยว่า เราทำเพื่อพ่อหลวงเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
ทำตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่อ่ะ
โอ้ตั้งแต่ท่าน ทำตั้งแต่ท่านเริ่มสวรรคต มาทำทุกปีแต่มีตอนที่
ไม่ใช่มีมีชีวิตอยู่
โควิดตอนที่โควิดอ่ะ เราก็ไม่ได้แจกไงปีนี้ยังไงเราก็ต้องแจก
ครับ
แล้วก็แต่ห้าธันวาที่วันเฉลิมท่านเราก็แจกทุกปีนะแจกทุกปีก็จะคือถ้าจะแจกต่อไปก็จะเป็นวันที่ท่านสวรรคต วันที่สิบสามตุลา สองพันห้าร้อยของทุกปีค่ะสิบสามตุลาเราจะแจกทุกปีค่ะ
ของทุกปี
ค่ะ
ถ้าพูดถึงแล้วยังขนลุกเลยนะเขาพูดถึงพระองค์ท่านเราได้ดีเพราะพระองค์ท่านจริงๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่
ครับ
ใช่
เนี่ยนะครับวันนี้เราแจกเยอะไหม
โอ้ตลอด
ทุกอย่าง
แจกจนกว่าจะหมดเนี่ยคนอยู่เป็นแถวเลยเนี่ย
เหรอฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย พอมาหลังบ่อนไก่เนี่ยครับพอในตีลูกชิ้นสามรสปุ๊บเนี่ยโอ้โหตกใจเลยทำไมคนมันเยอะนะครับวันนี้รายการทั่วไทย by โกดำเนี่ยได้มาพบเจ้าของตัวจริงเนี่ยครับเจ้าของตัวจริงนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่านี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
<laughs> มีเป็นผู้ใหญ่ใจดีจริงๆนะครับที่ชอบทำบุญ
จ้า
แต่ไม่ชอบเปิดเผย <laughs> นะครับต้องขอบคุณนะครับเราทำบุญร่วมกันนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ